ชีวิตคนนี้ไม่มีแน่นอน เกิดมาเป็นตัวละคร
บทเพลง เจ้าน้ำตา จากหยดน้ำตาของยุพิน สู่ความละเมียดละไมของต้นข้าว เมื่อละครชีวิตของครูไพบูลย์ถูกปลุกขึ้นมาใหม่ ด้วยน้ำเสียงสวรรค์ ในบรรดาอัญมณีเพลงไทยอมตะ ที่ได้รับการยกย่องว่ามีความวิจิตรบรรจง ทั้งในด้านการกลอนและท่วงทำนอง มีบทเพลงหนึ่งที่เปรียบเสมือนงานประติมากรรมความโศกเศร้าที่งดงามที่สุด บทเพลงที่ไม่ได้เล่าถึงน้ำตาแห่งความพ่ายแพ้ แต่เล่าถึงสัจธรรมของชีวิต ผ่านถ้อยคำที่ละเมียดละไมประดุจบทละคร บทเพลงนั้นคือ เจ้าน้ำตา วันนี้ความงดงามที่เคยตราตรึงในยุคแผ่นเสียงทองคำได้ถูกนำมาปัดฝุ่นและเจียระไนใหม่ด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลลุ่มลึกของต้นข้าวสุปรียา ศิลปินสาวน้อยวัย 13 ปี ผู้ที่มีพรสวรรค์ในการดึงเอาวิญญาณของเพลงคลาสสิกมาสวมใส่ได้อย่างแนบเนียน จนกลายเป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้คนทุกรุ่นต้องหยุดฟังและจมดิ่งไปกับกระแสแห่งอารมณ์ที่เธอสร้างขึ้น ยุพิน แพรทอง ต้นฉบับแผ่นเสียงทองคำผู้มอบลมหายใจให้เจ้าน้ำตา หากจะสืบสาวถึงจุดเริ่มต้นของความอมตะ เราต้องย้อนกลับไปในปีพ.ศ. 2513 เมื่อบทเพลงนี้ถูกขับขานครั้งแรกโดยยุพิน แพรทอง หรือแม่ชียุพิน แพรทองในปัจจุบัน นักร้องผู้มีน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์ ความสำเร็จของเพลงนี้ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่ความนิยมเท่านั้น แต่ยังได้รับการการันตีคุณภาพด้วยรางวัลระดับชาติ อย่างรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทาน ประเภทเนื้อร้องเพลงไทยสากล ในปีพ.ศ. 2514 และรางวัลเสาอากาศทองคำพระราชทาน ในปีพ.ศ. 2521 ยุพิน แพรทอง ได้วางรากฐานการร้องที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกทำให้เพลงนี้กลายเป็นมาตรฐานนักร้องคุณภาพที่สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ครูไพบูลย์ บุตรขัน จอมปราชญ์ผู้รังสรรค์บทละครแห่งชีวิต เบื้องหลังความวิจิตรของท่วงทำนองและคำร้อง คือปลายปากกาของครูไพบูลย์ บุตรขัน อัจฉริยะนักทำเพลง ผู้หยิบเอาปรัชญาชีวิตมาปรุงแต่งเป็นเสียงดนตรี เพลงเจ้าน้ำตา มีความพิเศษตรงที่เป็นภาคต่อ หรือตอนต่อจากเพลงดังอย่างโลกนี้คือละคร ซึ่งเคยโด่งดังจากการขับร้องของปรีชา บุณยเกียรติ แนวคิดหลักที่ครูไพบูลย์ต้องการสะท้อนผ่านบทเพลง คือการเปรียบเปรยโลกใบนี้ว่าเป็นดั่งโรงละครขนาดใหญ่ ที่มีพระพรหมเป็นผู้กำกับบทบาท มนุษย์ทุกคนที่เกิดมาต่างเป็นตัวละครที่ต้องร่ายรำไปตามบทที่ถูกขีดเขียนไว้ และนี่คือที่มาของความโศกเศร้าที่เรียกว่าเจ้าน้ำตา ซึ่งเป็นหนึ่งในชุดเพลงสะท้อนชีวิตที่ครูไพบูลย์ตั้งใจมอบไว้ให้โลก เช่นเดียวกับเพลงคนนอกสังคม ละครหลงบทและละครฉากจบ อรวี สัจจานนท์ผู้เนรมิตเจ้าน้ำตาให้กลายเป็นสายน้ำนุ่มนวลแห่งยุคใหม่ ในบรรดาศิลปินที่นำเพลงนี้มาร้องใหม่ เวอร์ชันที่ทรงอิทธิพลที่สุดและเป็นแรงบันดาลใจสำคัญของคนรุ่นหลัง คืออรวี สัจจานนท์ เธอคือผู้ที่เปลี่ยนมิติของเพลงนี้ ให้กลายเป็นความนุ่มนวลลุ่มลึกถึงขีดสุด เสียงของอรวีเปรียบประดุจผ้าไหมที่ละเอียดอ่อน เธอใช้เทคนิคการคุมเสียงที่นิ่งและละเมียดละไมราวกับฟองกลิ้น สร้างมาตรฐานความลุ่มลึกที่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกเหมือนได้รับการปลอบประโลมในยามโศกเศร้า และเวอร์ชันนี้เองที่เป็นแม่แบบสำคัญที่ส่งต่อมาถึงศิลปินรุ่นหลาน ต้นข้าว สุปรียา การสืบทอดสำเนียงนุ่มนวลตามรอยครูอรวีอย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อถึงคราวของต้นข้าววัย 13 ปี สิ่งที่น่าทึ่งคือเธอเลือกเส้นทางที่ยากกว่า คือความนุ่มนวลและลุ่มลึก ซึ่งมีความใกล้เคียงและการคุมเสียงที่เหมือนกับอรวี สัจจานนท์อย่างน่าอัศจรรย์ ต้นข้าวแสดงวุฒิภาวะทางดนตรีที่เกินวัย เธอเลือกที่จะไม่ใช้พลังเสียงในการตะเบง แต่ใช้การประคองลมให้เบาบางแต่คงที่ เสียงใส ๆ ของเธอนั้นมีความอ่อนโยนและนุ่มนวลอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อมารวมกับทำนองเพลงเจ้าน้ำตา จึงกลายเป็นการเล่าเรื่องที่ดูอ่อนน้อมและซาบซึ้งใจอย่างยิ่งนัก ราวกับหยดน้ำตาที่ใสบริสุทธิ์ของเด็กหญิงผู้เปี่ยมด้วยศรัทธาในเสียงเพลง วิเคราะห์เทคนิคการร้อง ความใสที่ถอดรหัสจากระดับตำนาน สิ่งที่ทำให้เวอร์ชั่นของต้นข้าวสะกดใจผู้ชมคือ การควบคุมลมหายใจ breath control ต้นข้าวเลียนแบบการทอดเสียงจากอรวี สัจจานนท์ได้แนบเนียน เสียงที่เปล่งออกมามีความต่อเนื่องลื่นไหล ประดุจแพรไหมที่ไร้รอยเส้น ลูกเอื้อนที่ละเมียดละไม เธอใช้ลูกเอื้อนลูกคอที่เบาแต่สม่ำเสมอ เป็นเทคนิคที่ทำให้เพลงเศร้าดูมีความขลังและอบอุ่น ไม่ดราม่าจนเกินงาม การสื่อสารอารมณ์ emotion delivery ต้นข้าวเปลี่ยนความเศร้าจากการอกหัก ให้กลายเป็นความละเมียดละไมของหัวใจที่ละเอียดอ่อนทำให้เพลงนี้เข้าถึงมหาชนได้ทุกเพศทุกวัย ชัยชนะที่คุณภาพ ความนุ่มนวลที่ครองใจล้านคะแนน ความสำเร็จของต้นข้าวในเวทีไทยรัฐอวอร์ด 2025 ด้วยคะแนนโหวตถล่มทลายกว่า 1 ล้านคะแนน คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่ยืนยันว่า เพลงคลาสสิกอย่างเจ้าน้ำตา หากถูกถ่ายทอดด้วยหัวใจที่ประณีต จะยังคงมีพลังในการครองใจผู้คนได้เสมอ ชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่แค่คะแนนโหวต แต่คือคะแนนแห่งความชื่นชมในความเป็นตัวเอง ที่รู้จักรักและรักษารากเหง้าเพลงไทย บทสรุป มนต์ขลังที่ไม่มีวันตาย จากหยดน้ำตาต้นฉบับของยุพิน แพรทอง ภายใต้ปลายปากกาของครูไพบูลย์ บุตรขัน ผ่านความละเมียดละไมของอรวี สัจจานนท์สู่การตีความที่สดใสแต่ว่าลุ่มลึกของต้นข้าว สุปรียา เพลงเจ้าน้ำตาได้พิสูจน์แล้วว่า ความสวยงามที่แท้จริงไม่เคยล้าสมัย วันนี้เราไม่ได้เห็นแค่เด็กหญิงมาร้องเพลงเก่า แต่เราเห็นการสืบทอดมรดกทางดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาติ เพลงจะยังคงอยู่ตราบที่หัวใจมนุษย์ยังคงมีความรู้สึก และต้นข้าว สุปรียา คือผู้ที่นำน้ำตาแห่งอดีต มาหยดลงบนหัวใจคนรุ่นใหม่ได้อย่างสง่างามที่สุดทำให้มั่นใจได้ว่า ความนุ่มนวลของเพลงไทย จะกังวานอยู่ในหัวใจเราตลอดไป
กร่อนต้องใส่หน้ากากออกฉากหลอกลอนเล่นเป็นละคร บทเจ้าน้ำตา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า